สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ววันนี้เราแวะมาเล่นเกม
オペレーティングも戦闘も完璧に遂行してみせる。
Mecha Girl Survivor กันนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครที่สาย Survivor นะ Action Survivor นะคะ เกมนี้นี่มีภาพตัวละครที่น่ารักมากด้วยล่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะคะว่าเกมนี้เป็นยังไงกันบ้าง เอาล่ะ ลองลุยกันเลยละกันนะคะ
オペレーティングも
ที่โหมด
戦闘も
Main Story สำหรับเกมนี้เนี่ยจะมี
完璧に遂行してみせる。
Event Mode ด้วย แล้วก็มี Infinity Mode ด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งจะอัปเดตเข้ามาในภายหลัง เอาล่ะ ด่านที่ 1 จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วมีตัวละครตัวแรกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
艦長、
โอ้
サポートしっかりしてくださいね。
ตัวละครมีเสียงพากย์ด้วย แล้วก็เสียงน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ ที่นี่ก็คือ Training Ground โอ้ ต้องเอาชนะศัตรูให้ได้ทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ คราวนี้ก็คืออารูฮะนะคะ เป็นโอเปอเรเตอร์ของเรา เราต้องเล่นตัวโอเปอเรเตอร์นี่ป่ะ โอ้ใช่ด้วย โอ้จะมีพวกไอเทมเหล่านี้เพื่อนๆ มันจะเป็นเหมือนกับลูกแก้ว skill นี่พอเราเก็บมาแล้วนะคะ ก็สามารถยิงปืนได้ในแบบว่ารูปแบบต่างๆ จะมีทั้งเป็น barrier แล้วก็มีกระสุนที่ยิงตรงยิงกระจาย แล้วก็มีแบบระบุเป้าหมายด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวศัตรูเข้ามาทุกที่ทุกทางเลย แล้วก็จะมี item drop นะคะเพื่อนๆ จากพวกเหล่าศัตรูที่เราโจมตีแล้วมันตายเนี่ย ดูดีนี่จะมีไอเทมซึ่งจะเป็นการสุ่มนะคะเพื่อนๆ เป็นแบบแนว roguelite พอเราได้ไอเทมที่แบบซ้ำมาอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการอัปเกรด แล้วก็ไอ้ลูกเม็ดๆสีม่วงๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการเก็บ เขาเรียกอะไร เหมือนเก็บเลเวลนั่นนะเพื่อนๆ ให้ตัวละครของเรามีเลเวลที่เยอะขึ้นนะคะ จะได้โจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองโอ้ดูดิ มีรูปแบบการยิงหลากหลายมากเลยนะคะ แล้วตัวละครก็น่ารักมากเลยด้วย เป็นแบบรูปแบบชิบิ ศัตรูนี่เราต้องสู้กับพวกหุ่นใช่ไหมเพิ่มเลือด อุ้ย ตรงนี้มียิงกระจาย ขอขึ้นไปเก็บนิดนึง โอ้ยแย่ละสิ ลูกกระสุนมาทุกทิศทุกทางเลย เราต้องเคลื่อนที่หลบลูกกระสุนด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะไม่ให้เราเลือดลดเยอะไปกว่านี้แล้ว โอ้ยเลือดลดเยอะมากเลย เพราะว่าเราหลบกระสุนไม่ได้นั่นเอง อยากจะมีบาเรียที่ป้องกันกระสุนสีแดงๆเล็กๆนั่นได้จังเลย ตอนนี้ยังไม่มี โอเค ลุยกันไป โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว มาเรื่อยๆ โอ้โอ้โอ้
痛いんだってば。
เอาละสิ เอาละสิ
痛いんだってば。
นู่นนู่น skill อยู่ด้านบนนู้นเยอะ
痛いんだってば。
ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ย น้องบอกเจ็บแล้วนะ หลบลูกกระสุนให้น้องด้วย
痛いんだってば。
ค่อยๆหลบ เราเคลื่อนที่ลำบากมากเลยเพื่อนๆ เกมนี้ถ้าเล่นในมือถือน่าจะดีนะคะ ตอนนี้เราเล่นในโปรแกรมจำลองซึ่งเราอาจจะเซตปุ่มมาไม่ดีก็ได้นะ ก็เลยเคลื่อนที่หลบลูกกระสุนได้ไม่ดีมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าไปได้ไกลนะคะเพื่อนๆ นี่2 นาทีแล้วใช่ไหม โอ้ย แย่แล้วสิลูกกระสุนพวกนี้มันเยอะจังเลย เราอยากได้ item เติมเลือดจังเลย ตรงไหนที่เราจะสามารถฟื้นฟูเลือดได้บ้างเนี่ย ค่อยๆเติมเดินลงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เลเวล 11 แล้วล่ะ โอ้ศัตรูจะมาเป็น wave ๆนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเป็น wave ที่ 2 เราต้องเคลียร์ศัตรูทั้งหมด 500 ตัว ด้านนี้มี skill drop เยอะมากเลย ค่อยๆเก็บของกันไป เพิ่ม ATK น่าจะทำให้พลังโจมตีเราเนี่ยแรงมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไฟฟูฟูเก็บไป อัปเกรด อัปเกรด skill เดี๋ยวดิ มันมีแบบปิ้วๆมาด้วย โอ้ บอส ออกมาแล้ว เดี๋ยวนะบอส ใจเย็นรอเรานิดนึง เราขอมาเก็บไอ้พวก item ที่เราจะเพิ่มเลือด <laughs> โอ้หลบหลบหลบแย่ละสิโดนเล็งแล้ว เป็นเป้าหมายของศัตรูแล้ว ตอนนี้ โอ้ด้านนี้ item เยอะค่ะ โอ้ยโยโยโยจัดการกับบอสเลยก็แล้วกัน มาอยู่ใกล้ๆบอสเนี่ยเราจะได้โจมตีบอสได้แบบว่า ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนโอ้บอสเรียบร้อยยังไม่ตายเหรอเราคิดว่ามันตายไปแล้ว มันกระโดดนี่เองโอ้โหจะกระโดดซัดเรานี่ล่ะ แย่แล้วสิเหลือขีดสุดท้าย เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เหลืออีกเม็ดเดียวเท่านั้น เราน่ะเลือดเหลือเม็ดเดียว <laughs> จะรอดไหมบอสจะตายแล้วนะเลือดเหลือ 2,200 แล้วนะคะ ถ้าเราเคลื่อนที่ไปได้แบบนี้เรื่อยๆ เราก็มีสิทธิ์ที่จะรอดชีวิตอุ้ยยังรอดอยู่จ้าโอ้ยได้รองเท้าพอดีนะคะโอ้โหเลือดเด้งเฉยด้านนู้นมี item อะไร แย่แล้วสิตกเป็นเป้าหมายอีกแล้ว หลบไปเรื่อยๆหลบไปเรื่อยๆโอ้มันชาร์จเรานี่เองนะเพื่อนๆปึ๊บโอ้โหหลบได้หลบได้เลยโดนไปนิดนึงน้องร้องอีไตเลย <laughs> บอสจะตายแล้วค่ะจากเลือด 5,000 นะคะ เรียบร้อย จัดการบอสได้แล้ว
ステージクリア。やりました、館長。
Stage clear ได้เงินมานะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้แร่อะไรมาไม่รู้ด้วยเนี่ย2ชิ้น โอเค
館長、
ด่านนี้ผ่านไปได้แบบสวยงาม
処理すべき仕事が山積みです。
อยากไปดูซิว่า mission นี้เขาจะมี mission อะไรบ้างโอ้เป็น Daily Mission นะคะเพื่อนๆ login รายวัน ได้เพชรมาแล้วก็ลุยด่านก็ได้เพชรเหมือนกันนะคะ แล้วก็เคลียร์ Daily Mission ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เพชรเพิ่มอีก 100 นะคะ แล้วก็ทำลายศัตรูได้ทั้งหมด 5,000 ตัว ก็จะได้เงินรางวัลอีก 2,000 เหรียญทองนั่นเอง มี Achievement ให้เราเก็บด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีด่านอีเวนต์ซึ่งจะอัปเดตเข้ามาในภายหลัง ขอแอบมาดูที่ร้านค้ากันสักนิดนึง
オペレーティングも
โอ้ ในร้านค้านี่
戦闘も完璧に遂行してみせる。
มีแบบว่าฮีโร่ใหม่เพื่อนๆ ให้เราแบบว่าสามารถซื้อได้ อันนี้คือเขาจะเป็นตู้สุ่มหรือว่าเป็นแบบ ขายเลยก็ไม่รู้นะ เนี่ยเขามีแบบว่า โอ้1 request support ก็คือ 250 ถ้าเกิดเป็น 10 เนี่ย ก็จะเป็น 2,250 คิดว่าน่าจะเป็นตู้กาชานะคะเพื่อนๆ ลองไหมตอนนี้เรามีเพชรอยู่ทั้งหมด 3,000 เพชร ลอง 10 แล้วกันเนาะ 10 request ดูสิ จะเป็นยังไง อ๋อเป็นการสุ่มหาตัวละครใหม่จริงด้วย มีสีม่วงหนึ่งตัว แอบดูส
アテナフォックスの機動打撃隊
ิ สีม่วงนี่ยังไม่ใช่ที่สุดนะ
エルナス待機中。
ถือว่าเป็นเหมือนการันตีเท่านั้นเองนะคะ เราได้เอเทนาฟ็อกมา ตัวนี้เป็น Mobile Strike อ๋อ แล้วตัวอื่นๆล่ะ โอ้โห ได้เป็นพวกแบบว่าเหมือนกับ ของที่เอามาอัปเกรด เพิ่มค่าพลังตัวละครเราเฉยๆใช่ไหม แล้วก็มีขาย Starter Pack นะคะเพื่อนๆนะอันนี้จะมีใน store ต่างประเทศนะคะ เกมนี้ค่าเงินก็จะเป็น AUD อันนี้เราเข้ามาเล่นใน store ออสเตรเลีย แล้วก็มี Battle Pass ด้วย มีขายเพชรด้วยนะคะ แล้วก็เอาเพชรมาแลกทองได้อีกนะ มีระบบ Ranking แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย มี hangar โอ้ อัปเกรดตัวละครได้ นี่นี่นี่มีติดตั้งดาบ ติดตั้งแหวน อุปกรณ์ชุดเกราะ แล้วก็มีปีกด้วยเหรอ
オペレーティングも
นี่ไง helmet
戦闘も完璧に遂行してみせる。
อ้าวติดตั้งเลย ตัวจะได้โหดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มี Dragon Head Dragon Head คืออะไร อ๋อ เป็นโล่ อ๋อ เอ้ย ไม่ใช่โล่ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมวกเกราะ เออ แล้วก็มีชุดนะคะ แต่ชุดเราไม่มี ตอนนี้เรามี backpack backpack นี้อยากได้เท่ๆนิดนึง เป็นอันนี้ดีไหม PX Wing อ๋อ แต่ละชิ้นเนี่ยเขาก็จะมีค่าพลังบอกนะเพื่อนๆ ถ้าเป็น Wing อันนี้นะคะ PX 98 Wing เนี่ย ก็จะเป็นเพิ่ม speed 10 แล้วถ้าอันนี้ speed เหมือนกัน โอเค อันที่เรามีตอนนี้เพิ่ม speed หมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะเลือกอันที่เท่ที่สุด แล้วก็มีอัปเกรดอุปกรณ์ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆอาวุธล่ะ เราจะเลือกอะไรดี ดาวกระจายอย่างนั้นเหรอ เพิ่ม Attack Power 10 นะคะ รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นของเป็นแต่ละระดับ ถ้าเกิดว่าระดับสีเทาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเพิ่ม Attack แค่ 10 นะคะ แต่ถ้าเป็นของดีๆเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มพลังได้ดียิ่งกว่านี้ แล้ว Mobile Doll นี่ล่ะ นี่ไงฮีโร่ของเรา เอ้ย เราลองไปเล่นตัวใหม่กันดีกว่า โอ้ฮีโร่ก็เพิ่มดาวได้นะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็อัพเลเวลได้ใช้เงิน อัพตัวนี้ <laughs> แอบอัพ ป้าใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้
機動打撃エルナス、出撃します。
นี่ตัวก็จะเป็นเดสก์ท็อปตรงนี้ด้วยนะคะปะเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องติดอุปกรณ์ก่อนปะโอเคเขาจะติดตั้งอุปกรณ์ให้เหมือนตัวที่เราเลือกก่อนหน้านี้เลยก็คือแบบแทนกันเลยงั้นเราก็จะไปลุยด่าน2กันต่อไปเลยจ้า
ここはエルナス。
โอ้ฉากสวยมากเลยอะมันเป็นแบบอวกาศอะฉากนี้โอ้แย่ละตัวเยอะ
今から敵を殲滅します。
<laughs> โอ้ตัวนี้จะมีนี่ด้วยอะแบบว่าไอ้ที่มันเป็นฟิ้งฟิ้งออกข้างๆอะเราเห็น skill อยู่ข้างล่างนี่ไงเก็บ skill ก่อนวิถ้าสายแบบชอบเล่น Vampire Survivor นี่น่าจะชอบเลยแล้วเกมนี้ภาพน่ารักด้วยนะคะชอบที่ตัวละครมีเสียงพากย์ด้วยอะเจ๋งดีแล้วก็ <laughs> เราอยากจะอ้อมขึ้นไปเก็บเม็ด EXP ด้านบนแต่ว่าน้องมากันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวนี่นายเรียกศัตรูว่าน้องเลยอย่างนั้นเหรอโอ้นี่อะไรอะสีทองด้วยโอ้มีแบบว่าพลังหมุนรอบตัวเองนี่เฮ้ยอยากอัปเกรดอันนี้ให้เต็มอ่ะจะได้แรงๆเพิ่มเลือดด้วยนะคะแล้วก็มีโอ้โหแย่ละเซเลือดลดลงไปเยอะมากเลยอ่ะเรายังไม่มีเพิ่มเลือดเลยใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้ช่อง item อ่ะช่องอาวุธเราอ่ะเต็มแล้วแต่ว่าเราไม่มีของที่เพิ่มเลือดเลยนี่สิแบบว่าเด้งเลือดได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีสักอันแย่ละแย่ละแล้วถ้าเราจะเก็บไอ้ที่เป็นโล่ด้านล่าง <laughs> น้องลองไอ้แล้ว มันจะเพิ่มไหมอาจจะมีพลังบางอย่างเพิ่มก็ได้ <laughs> โอ้มากันเยอะกันแบบเอ้ยนั่นอะไรอะไอ้วืบวืบอะไอ้วืบวืบที่เป็นอุโมงค์ด้านล่างนั่นน่ะเข้าไม่ได้เลยอยากจะลองเข้าไปดูสักทีวิด้านนี้มีสีแดงค่ะน่าจะเป็นของดีนะนี่เพิ่มพลังด้วยและอ้อมลงไปเก็บของหูมากันแบบเยอะเรื่อยๆเยอะเรื่อยๆขึ้นไปขึ้นไปวิของดีอีกแล้วปืนกระจายขอบแดงลงไม่ได้เลยอะเลือดเด้งหน่อยสิเลือดไม่เด้งแบบนี้ใจคอไม่ค่อยดีเพิ่มให้เราดีใจสักนิดเอ้ย <laughs> เอ้ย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 ลูกปีกลูกปีกอันนี้นี่มีแบบว่าไอ้ที่เป็นชวิงชวิงรอบตัวแบบว่าสีทิศทางแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถหลบลูกกระสุนแดงเล็กๆนั่นได้เลยอ่ะโอ้ไอเนี่ยไอ้ม่วงๆเนี่ยถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เลือดเลือดนั่นนั่นนั่นหัวใจหัวใจมันอาจจะทำให้เราพลังเด้งขึ้นนิดนึงเลือดไม่เด้งพลังอย่างอื่นเด้งแทนเอาเพิ่มโจมตีก็ได้ <laughs> เว็บนี้นะคะเราต้องจัดการอีกแค่3ตัวเท่านั้นโอเค เคลียร์เว็บที่2จัดการศัตรู500ตัว มาเด้ โอ้เดี๋ยวลูกปืนเข้ามากันที3ลูก <laughs> มาเลยอย่าไปกลัวโอ้โหมาแบบ แพ็ค6ไอ <laughs> โอ้มาอีกแล้ว วิมันน่ะ พี่ชอบบังคับยากไปนิดนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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 ไอเนี่ยมันต้องทำอะไรได้แหละเราคิดว่า เมื่อกี้เลือดเพิ่มนิดนึงโอเค <laughs> อุ่นใจดีไหมนี่ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มาได้นิดนึงเมื่อกี้ที่เก็บได้
作戦勝利、お疲れ様でした。
Mission Success แล้วนะคะ
館長の指示のおかげです。
โอเคได้ของรางวัลหลายอย่างเลยอุ๊ยด่านนี้ไม่ยากเพราะว่าเขาไม่มีบอสนั่นเองนะได้เหมือนชิปอะไรแล้วก็เป็นหลอดอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็ได้ทองมาด้วย
こんにちは、館長。今日もよろしくお願いします。
แอบดูช่องจดหมายก่อนไม่มีจดหมายอยากได้พวกของสุ่มอะไรอย่างนี้มากเลยนี่ตั้งค่าก็สามารถตั้งค่าแบบว่าเสียงอะไรตรงนี้ได้นะคะจอสั่นได้แล้วก็ภาษามีภาษาอังกฤษเกาหลีภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นยังไม่มีภาษาไทยเกมแบบนี้ไม่ต้องภาษาไทยก็ได้ <laughs> ลุยไปเลย
待っていました、館長。ご命令を。
แอคชั่นบู๊มันๆกันอย่างเดียวไปลุยเดี๋ยวอยากลุยต่อเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเพลินๆเลยสำหรับใครที่ชอบเกมแนว Survival Action นะคะดาวน์โหลดกันได้ถ้าเกิดว่าไม่มี store ออสหรือ store นอกที่เข้าเกมนี้ได้นะคะเพื่อนๆ Mecha Girl เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลด APK ไปเล่นในโปรแกรมจำลองได้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมจนจบถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืม
命令がないなら武器の整備をしてもいいですか？
กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายน้องน่ารักและอยากลุยต่อด้วยไปแล้วจ้า
ここはエルナス。今。